สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าและคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกันกับเซลล์หนูเล็กอีกแล้วที่ช่องหนูเล็กรถมือ 2 อยู่กันที่เดิมบริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีเขตกรุงเทพมหานคร วันนี้มีรถน่าใช้อีกคันมารีวิวให้ชมกันนะคะ เรียกได้ว่าเป็นพระเอกนางเอกของทางบริษัทเลยก็ว่าได้เดือนเดือนหนึ่งนะคะ ยอดขาย 30-40 คันกันเลยสำหรับตัว Toyota Altis นะคะ คันนี้มาพร้อมกับสีขาวนะคะ Minor Change มาเรียบร้อยแล้ว รถปี 2018 เป็นตัว 1.8 ตัว E นะคะ ราคาตั้งขายคันนี้ 499,000 เท่านั้น มาพร้อมกับเลขไมล์ไม่ถึงแสนนะ คันนี้เลขไมล์นะคะอยู่ที่ 67,500 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ไม่มีเครดิตฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มๆล้นๆเลยสำหรับคันนี้บอกเลยว่าคันนี้ก็สวยครบพร้อมอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถคันนี้กันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้ Minor Change กระจังหน้าเป็น 2 เส้นเป็นโครเมียมนะคะดวงไฟเป็น multi-reflector พร้อมกับไฟ daytime และไฟเลี้ยวในชุดโคมเดียวกัน เดิมแท้จากโรงงานเลย ติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ช่องลมด้านล่างเป็นสีดำนะตัดกับสีขาวมาสวยมากๆเลย เลขทะเบียน 7กรจุฬา9713 คันนี้นะคะคันนี้ยังไม่มีใครจองลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อหนูเล็กได้เลยนะ ในส่วนของตัวล้อนะคะแม็กขอบ 17 น็อต 5 รูน็อตตัวสีนะคะของแม็กเนี่ยเป็นสี two-tone ได้ยางนะคะคันนี้จะเป็นยางดันลอปนะ เป็นสัปดาห์ที่ 26 ปี 2018 น่าจะเป็นยางที่ติดตั้งมาพร้อมกับตัวรถเลยนะสำหรับยางของเขา ช่วงล่างนะคะ แต่งแต้มสีไหมโหช่วงล่างเดิมๆนะ ซุ้มลงซุ้มล้อนะคะ ไม่มีสนิมเลยนะ เป็นรถปลดระวางหน่วยงานมานะคะถ้าเป็นใน2ตัว Toyota Altis จะเป็นเครื่อง Duo VVTi ในส่วนของกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าสีขาวสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวข้างกระจกแบบนี้ คันนี้ติดตั้งคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้ว ติดฟิล์มน่าจะสักประมาณ 40 ได้นะคะ กระจกบานเดิมแท้จากโรงงาน สติกเกอร์นะคะ part เดิมๆเลย ทั้ง 4 บานรวมถึงบานหน้าด้วยนะคะ แล้วก็มือเปิดเป็นสีขาวตกแต่งคาดเป็นลายโครเมียมแบบนี้ ในส่วนของฝากระโปรงท้ายนะคะ คันนี้ดวงไฟนะคะ ได้เป็นดวงไฟแบบ LED เต็มลำแบบนี้ไปเลย ตัวโลโก้ Corolla Altis อยู่ครบทุกตัว 1.8 ตัว E นะคะ แล้วก็คิ้วฝากระโปรงเป็นสีโครเมียม คันนี้ติดตั้งเซ็นเซอร์ให้แล้ว 4 จุดด้วยกัน มาพร้อมกับไฟทับทิมนะคะ ติดตั้งจากโรงงานด้วย เดี๋ยวดูภายในสำหรับภายในคันนี้ได้เป็นภายในคุมโทนสีดำกันไปเลย แผงประตูสีดำตกแต่งเป็นสีเมทัลลิกคาดไว้ แล้วก็ปุ่ม central lock อยู่ด้านนี้นะคะ มือเปิดเป็นโครเมียม ลักษณะตัวโครงสร้างนะจ๊ะ โครงสร้างก็มาเดิมๆนะคะ part เดิมจากโรงงานนะคันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะลูกค้าขารายละเอียดเดิมแท้จากโรงงานเลยนะรถเดิมๆรถหน่วยงานวิ่งมานะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว ประวัติรถนะคะ ตรวจสอบศูนย์ได้ทุกคันนะ คันนี้ได้เป็นเบาะหนังด้วยนะคะ เบาะหนังลักษณะตัวเบาะก็คือ ยังใหม่นะ ไม่ชำรุดฉีกขาดตะคงตะเข็บไม่มีรอยปริ ตัวฟูกตัวเบาะยังฟูอยู่นะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยนะ เรียกได้ว่าพร้อมใช้งานมากๆ คันนี้เนี่ยจะเป็นกุญแจแบบไขนะคะ แล้วก็พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะคะ ก็คล้ายๆกันกับตัวก่อน Minor Change จะเป็นเครื่องเสียงแบบนี้เลย แล้วก็มีช่องใส่แผ่น เชื่อมต่อ AUX USB AUX ได้นะคะ แล้วก็แอร์จะเป็นแบบ manual ปรับได้ 4 ระดับด้วยกัน เกียร์ CVT นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ CVT มีโหมดสปอร์ตด้วยเหรอเนี่ย คันนี้นะ คันนี้ได้แอร์แบ็กไปจุกๆเลย 7 ใบด้วยกันนะคะ แค่แอร์แบ็กก็รับรองในส่วนของตัวความปลอดภัยของคันนี้เลยนะ หากมีการ พลิกคว่ำนะคะ คันนี้ช่วยเหลือคุณได้ไม่ตายแน่นอนล้อเล่นนะคะ อ่ะ ในส่วนของเบาะด้านหลังนะคะ ลักษณะตัวเบาะก็เดิมแท้จากโรงงาน ตัวเบาะไม่มีชำรุดฉีกขาด แล้วก็body ภายในค่อนข้างที่จะกว้างเลย headroom ก็คือสูงๆนะคะ legroom ยืดขาไปได้ยาวเช่นกัน เป็นรถซีดานขนาดกลางที่ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้รถเดินทางไปไกลก็สามารถขับได้ต่างจังหวัดต่างจังหวัด เพราะคันนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องขนาด 1,800 ซีซี นะไปด้วยกันไปได้ไกลว่างั้น อ่ะ ด้านหลัง ฝากระโปรงด้านท้าย อ่ะ เมื่อกี้ก็ว่าเปิดแล้ว สักครู่เดียวนะคะ เซลล์ก็จะอ่องๆหน่อย ในส่วนของฝากระโปรงท้ายนะคะ คันนี้ไม่มีอะไรมากอย่างที่เรียนแจ้งเลย ฝาท้ายเดิม ฝาหน้าเดิม ช่องเก็บสัมภาระกว้างขวางนะคะ มีถาดรองยางให้เรียบร้อย รายละเอียดโครงสร้างด้านหลังจุดเม็ดอาร์คเรียงกันแบบนี้ตัวสีรับรองเลย สีเดิมมาจากโรงงานนะคะ คันนี้ไม่ได้ถูกกลับสีเปลี่ยนสีมาอย่างแน่นอน ไม่ใช่รถแท็กซี่เอามาเปลี่ยนสีนะคะ สีเดิมเขาเลยนะ รถปลดระวางหน่วยงานมาเท่านั้นเองนะแล้วก็ในส่วนของตัวล้อไหล่ ล้อไหล่นะคะ เครื่องมือแม่แรงมีให้ครบถ้วนนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวไปดูกันที่ฝากระโปรงหน้าโครงสร้าง ห้องเครื่องนะคะ อ่ะตัวเครื่องนะคะเป็นเครื่อง Duo VVTi 4 สูบเรียงแถวแบบนี้ฝาครอบเครื่องนี่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆเลยนะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้เนี่ยจะวิ่งได้อยู่ที่แรงม้า 141 แรงม้านะคะ ตัวเครื่องนี่คืออยู่ในสภาพสมบูรณ์เดิมๆนะ เครื่องอยู่ตำแหน่งเดิมนะคะ นี่ เลขคัดทรงคัดซี่นะคะ น็อตแก้มซ้ายนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของตัวคานหน้านะคานหน้าไม่เคยถูกถอดคานหน้าเดิมๆนะคะนี่เลข3ตรงนี้การันตีในส่วนของโครงสร้างเช่นกันสำหรับคันนี้นะคะ อย่างที่เรียนแจ้งเลยเป็นรถปี 2018 ตัว 1.8 ตัว E คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 499,000 บาท ถ้าลูกค้าอยากผ่อนคนนี้นะคะ อยากซื้อคนนี้ คันนี้คนเดียวจบๆ ขอรายได้ลูกค้านะคะ อยู่ที่ประมาณ 20,000 นะ 20,000 ซื้อคนเดียวจบเลย แต่หากรายได้ไม่พอนะคะ หาผู้กู้ร่วมมา ผู้กู้ร่วมพ่อแม่พี่น้องนะสามีภรรยากู้ร่วมได้เลย ลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้รถคันนี้ไว้ครอบครอง ติดต่อเข้ามาหาหนูเล็กเบอร์นี้เลย 0933892888 เบอร์นี้เปิดให้ add ไลน์หรือจะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นเรื่องจัดไฟแนนซ์รายละเอียดตัวรถนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้เลย จัดไฟแนนซ์นะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ทุกอาชีพเลย ขอให้อาชีพของลูกค้าเนี่ยมีเอกสารหน่อย มีแหล่งที่มานะคะ ให้เราตรวจสอบรายได้ให้ได้ชัดเจนเท่านั้นพอนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ไม่มีเครดิตฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 เท่านั้นเองสำหรับลูกค้าที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้กดไลค์ กดแชร์ Subscribe ติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตทุกๆคลิปเลยของหนูเล็กสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ